เอ้ยเอ้ย ทนไหมนะ จมูกพวกมันไวต่อกลิ่นมันทนดมได้ไม่นานแล้ว
เออกลิ่นเหม็นขนาดนี้ฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
เห็นไหมฉันพูดถูกจริงๆด้วย
อืมอืม
เออ
ฮะ
เงยเออ
เฮ้ย เรากำลังจะจมแล้วทำยังไงดีทีนี้
อย่าตะโกนเสียงดังสิ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วกำลังจะจมแล้วเนี่ยรีบเรียกรถมาช่วยเร็วเร็วเข้า
เออ พี่เดวขอยานกำลังเสริมหน่อย
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล ตรวจพบหนองน้ำ ยานสะเทินน้ำสะเทินบกช่วยพวกคุณได้
เว้อทำไมไม่ใช้รถฟอร์มูล่าล่ะถ้าเป็นแบบนี้เราหนีพวกมันไม่พ้นแน่
ใจเย็นนะฉันเตรียมแผนเอาไว้แล้ว เห็นไหมล่ะยานของเราเร็วกว่าไดโนเสาร์พวกนั้นเยอะเลยเออเออเออ
ฮะ เออ เออ
เฮ้ย โอ้มันมาได้ยังไงเนี่ยเออ
มันมาได้ยังไงเนี่ย
ยา
เฮ้ยจะซ่อนตัวก็ไม่ได้จะหนีก็ไม่พ้นอีกดูกรงเล็บมันสักก่อนทำไมเป็นไดโนเสาร์ที่น่ากลัวขนาดนี้นะ
เออ อย่าสินี่คือแรปเตอร์ที่ฉันใฝ่ฝันถึงมาตลอดเลยนะ
แต่เวลานี้พวกมันเป็นศัตรูนะ
เอ๊ะ ศัตรูเหรอใช่แล้วต้องหาศัตรูแข็งแกร่งกว่าให้มันเราจะได้แอบชิ่งหนีไปได้
เดี๋ยวไม่นะไม่นะอย่าบอกนะว่า
เอาละนะ
อ้า เออ